สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตนะครับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อวัดดับภัยนะครับวัดดับภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับปี 2518 เนื้อนวโลหะมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญครูบาผาผ่ารุ่นหนึ่งนะครับปี 2517 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นรวยชนะจน 99 หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2563 เนื้ออัปปาก้าลงยาส้มมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับสมเด็จโพพิวนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อปี 2560 เนื้อผงว่านมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่กวนนะครับวัดตะเคียนทองเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพระยันมนพการนะครับหลวงปู่บุญมาวัดบ้านแก่ง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับเหรียญมังกรหลวงปู่โสรสนะครับวัดโคกอู่ทองเนื้อกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับรูปเหมือนหล่อเบ้าทุบโบราณนะครับหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครปี 2552 เนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อม่นวัดเนินตามาครับปี 2537 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญนาคปกไตรมาสนะครับหลวงพ่อทองสุดวัดหนองค้อปี 2560 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานของเราได้รวบรวมข้อมูลมาทำสถิตินะครับสรุปราคาที่มีการเช่าหาณปัจจุบันให้เพื่อนๆรับชมนะครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานรวบรวมข้อมูลนะครับไปทำ research ข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube พระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ